สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จุรินทร์ยัน ประชาธิปัตย์หนุนรัฐบาลต่อ หลังมีกระแสข่าวถอนตัว ชี้ วันนี้วิกฤตหลายเรื่อง เราต้องจับมือกันแก้ปัญหา ถ้าทิ้งกลางคัน จะสร้างปัญหาใหม่ ย้ำ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เปรย ถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาล ก็มีหน้าที่ตรวจสอบ ที่ทำเนียบรัฐบาล นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีกระแสข่าวว่าพรรคประชาธิปัตย์จะถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาล ว่าเรารู้หน้าที่ดี เพราะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลต้องทำหน้าที่ในการที่จะสนับสนุนรัฐบาลในการที่จะให้เดินหน้าทำงานเพื่อประโยชน์ของประเทศกับประชาชนต่อไปให้ดีที่สุด นายจุรินทร์กล่าวว่าวันนี้ก็มีปัญหาวิกฤตซ้อนวิกฤตหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นโควิด สิบเก้า ก็ยังไม่หมดไปเสียทีเดียว วิกฤตเศรษฐกิจก็เป็นทั่วโลก และปัญหาการเมืองก็ซ้ำซ้อนเข้ามา สงครามยูเครนรัสเซียก็ซ้ำซ้อนเข้ามา เพราะฉะนั้นเราต้องจับมือกันที่จะเข้าไปแก้ปัญหา เพราะถ้าไปทิ้งกลางคันตอนนี้ มันก็ไปสร้างปัญหาอีกมุมหนึ่ง นายจุรินทร์กล่าวอีกว่าในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด พรรคประชาธิปัตย์ทำงานร่วมกับรัฐบาลก็ต้องสนับสนุนรัฐบาล พรรคประชาธิปัตย์มีหลักชัดเจน ถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาล เราก็มีหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาล ได้ย้ำอยู่เสมอ เรารู้หน้าที่ของเราว่าเราต้องทำอะไร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ